สวัสดีครับ มื้อนี้ พามารู้จักสมุนไพร เถาเครือครับพี่น้องครับต้น พามาเบิ่งต้นเครือเถาม้ากระทืบโรงครับพี่น้องครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับมาเบิ่งดูล่ะครับ ม้ากระทืบโรงครับ เป็นตะบุมตะบำครับมันเครือน้อยของเขาครับ เป็นยาดีนะครับ พี่น้องครับ ขึ้นเทิงต้นไม้ครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือตะบุมตะบำครับ เป็นสมุนไพร ใส่ต้มน้ำดื่มครับ บำรุงร่างกายช่วยกระตุ้นกำหนัดครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเครือใหญ่ของเขาครับ
คุณผู้ชมครับ
ม้ากระทืบโรงครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าม้ากระ
ม้ากระทืบโรงครับ จะเป็นตะบุมตะบำจังซี่ครับ เปลือกของเขาครับ เป็นสมุนไพรดีครับ ม้ากระทืบโรงครับ มีชื่อท้องถิ่นทั่วไทยครับ ม้าคอกแตก คอกม้าแตก มันฤาษี ทาโร พญานอนหลับ มาดพายโรง เดือเครือ มาทาลาย มาทาลายโรงครับ ม้ากระทืบโรงครับ เป็นสมุนไพร ใส่ต้มน้ำดื่มครับ ใส่บำรุงร่างกาย ช่วยกระตุ้นกำหนัดครับ หรือนำไปดองเหล้าก็ได้ครับ ปุ่มสวยๆครับพี่น้องมาดูล่ะ ปุ่มของเขาสวยครับ เขามีใบเป็นรูปหอกครับแต่หาใบของเขา หาใบให้เบิ่งบ่ได้ครับ อยู่เทิงบนต้นไม้ครับ ใบของเขาครับ เนื้อในมีสีแดงครับ สรรพคุณเถาลำต้นครับ ใส่ต้มน้ำดื่ม ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำหนัดครับ แล้วก็ใส่เป็นยาอายุวัฒนะครับช่วยเจริญอาหาร ช่วยช่วยแก้เลือดข้างเลือดเสียครับ บำรุงธาตุในร่างกาย แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายครับ ปวดหลังปวดเอวครับ ม้ากระทืบโรงครับ สวยงามครับ มะเขือของเขาครับ อันนี้เครือเล็กของเขาครับ จะตะบุมตะบำจังซี่ครับ ขึ้นตามต้นไม้เพื่อนพี่น้องครับ โอ้ต้นขึ้นตามลำต้นไม้สวยงามครับ ครับมื้อนี้ก็พามารู้จัก ม้ากระทืบโรงครับ เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายครับ ช่วยกระตุ้นกำหนัดครับ เป็นยาดีนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาเด้อครับพี่น้องครับ โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า สอง เก้าครับ ครับ มื้อนี้ก็พามารู้จักม้ากระทืบโรงครับเป็นสมุนไพร บำรุงร่างกายกระตุ้นกำหนัดครับพี่น้องครับ แก้ปวดหลังปวดเอวครับ ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ